สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง EB.Bahboh วันนี้เราจะมาทำคลิปสอนวิธีการรักษาฝ้าแบบประหยัด เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝ้าแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยเป็นสิ่งที่กวนใจหลายๆคนมากๆเลย แล้วก็ทุกวันนี้ด้วยสถานการณ์แบบนี้คลินิกหลายๆคลินิกเนี่ยปิด แล้วก็หลายๆคนที่รักษาฝ้าหรือว่าจุดด่างดำอยู่ที่คลินิกเนี่ยก็คือไม่ได้ไปรักษาแบบต่อเนื่อง เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นไกด์แนวทางในการรักษาฝ้าให้ถูกต้องแล้วก็ประหยัดเพื่อทุกคนเนี่ยจะสามารถเอาความรู้ที่เราพูดในวันนี้ไปใช้ได้นั่นเองอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสิ่งที่เราจะเอามาบอกทั้งหมดห้าข้อเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลยทุกคน ข้อแรกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะไปรู้ถึงวิธีการรักษาเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนว่าฝ้าคืออะไรฝ้าหรือว่าเมลาสมาเนี่ยทุกคนมันเกิดจากการที่เซลล์สร้างเม็ดสีหรือว่าน้องเมลาโนไซต์ที่เป็นเซลล์เหมือนรูปปลาดาวอ่ะเป็นยึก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 เนี่ยมันเกิดการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ผิดปกติเอาง่ายๆถ้าสมมติว่าผิวปกติเราเนี่ยมันจะมีการสร้างเม็ดสีอยู่แล้วถ้าสมมตินะมันมีการสร้างประมาณ สองถึงสี่ เม็ดสีแต่ว่าถ้าคนที่เป็นฝ้าหรือว่าเม็ดสีบริเวณนั้นเนี่ยมันจะสร้างมากกว่าปกติก็คือมันอาจจะสร้างเป็นแบบ แปดถึงสิบ เม็ดสีอะไรแบบนี้มันทำให้พื้นผิวบริเวณที่มันสร้างผิดปกติเนี่ยเกิดอาการคล้ำขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่เป็นฝ้าเนี่ยจะส่วนมากเนี่ยจะเกิดในผู้หญิงเป็นหลักเพราะว่าด้วยอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนอะไรแบบนี้ต่างๆทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสเป็นฝ้าและจุดด่างดำง่ายกว่าผู้ชายประมาณสิบกว่าเท่าเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือฝ้าเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการรักษานานมากเพราะแบบที่บอกไปว่ามันเกิดจากการที่น้องเมลาโนไซต์เนี่ยสร้างเม็ดสีผิดปกติดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการรักษากว่าที่จะได้ผลนะทุกคนฟังดีๆมันต้องใช้ระยะเวลามากกว่าสี่สัปดาห์ดังนั้นถ้าใครไปดูผลิตภัณฑ์ที่รักษาฝ้าหรือว่าดูแลฝ้าเนี่ยถ้าเจอว่าคำเคลมประมาณแบบไม่เกินเจ็ดวันหรือว่า สามถึงสี่ วันเห็นผลเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าโดนแกงแน่นอนจงตั้งสตินะทุกคนทุกคนต้องตั้งสติบอกเลยว่ารักษาฝ้าต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยสี่สัปดาห์ขึ้นไปจำคำนี้เราไว้ให้ขึ้นใจข้อที่สองเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลข้างเคียงของการใช้พวก Skincare ที่มันอันตรายแล้วก็ช่วยในการลดเม็ดสีเร็วๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นแบบโฆษณาต่างๆหรือว่าการรีวิวต่างๆแบบเฮ้ยทาปุ๊บตื่นมาขาวปั๊บทุกคนรู้ไหมว่าการที่มันจะทำให้ผิวเราขาวขึ้นเร็วขนาดนั้นเนี่ยมันต้องใส่สารตัวหนึ่งเลยนั่นก็คือปลอดการใช้ปลอดใน Skincare เนี่ยอ่ะมันขาวเร็วก็จริงแต่ว่าผลข้างเคียงทุกคนมันเยอะมากเพราะว่าตัวปลอดเองเนี่ยมันทำให้ผิวหนังอักเสบได้คือคนที่ไปใช้ปลอดแล้วเกิดผลข้างเคียงเนี่ยคือผิวหนังจะแดงแล้วก็เกิดการอักเสบแล้วก็อาจจะเกิดการเป็นสิวแบบเรื้อรังเกิดขึ้นได้เหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวมากเลยคือการเกิดภาวะด่างขาวการเกิดภาวะด่างขาวเนี่ยก็จะเกิดแล้วมันก็จะอยู่ถาวรเลยนะทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าใคร เจอคำเคลมแบบนี้ให้คิดไปเลยว่าอาจจะมีประหลอด แล้วก็อีกสารตัวหนึ่งที่เขานิยมใส่กันมาเยอะมากในคนที่เป็นฝ้านะ ก็คือตัวไฮโดรควิโนน ไฮโดรควิโนนเนี่ยถ้าเราเอามาใช้ในทางที่ผิดก็คือแบบที่อยู่ตาม Skincare
ที่ขายตามตลาดขายตามเน็ตอะไรแบบนี้แล้วเคลมให้มันขาวไวๆเนี่ย
ถ้าเราใช้แบบผิด ไม่มีแพทย์คอยกำกับ แล้วก็ไม่ใช้อย่างระมัดระวัง มันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังอักเสบได้เหมือนตัวประหลอดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะเกิดการแบบผิวเป็นด่างขาวถาวรได้ คือถ้าผิวเราเกิดเป็นภาวะด่างขาวอ่ะ มันจะไม่สามารถทำให้ผิวกลับมาเป็นปกติได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากแต่ว่าการใช้ไฮโดรควิโนนเนี่ยมันก็ยังถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ว่ามันต้องจ่ายโดยแพทย์ผิวหนังเท่านั้น เพราะว่าด้วย side effect หรือว่าผลข้างเคียงมันเยอะ ดังนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยจะต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้ปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็อาจจะต้องใช้ตัวอื่นควบคู่ด้วย เพื่อที่จะลดผลข้างเคียงของไฮโดรควิโนนนั่นเอง เรามาถึงข้อที่ สาม ข้อที่ สาม เลยเราควรจะหา active ingredient ใน skincare ที่เราจะเอามาใช้รักษาฝ้าหรือจุดด่างดำเนี่ยที่มันมีงานวิจัยรองรับแล้วก็น่าเชื่อถือได้ โดยส่วนตัวใน rate ราคาที่มันต่ำกว่า ห้าร้อย หรือว่าต่ำกว่าพันหนึ่งเนี่ย มีตัวหนึ่งที่เราชื่นชอบมากเลยทุกคน นั่นก็คือตัว Microluminous หกสามศูนย์ ของทาง Nivea ซึ่งสารตัวนี้มันก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้แล้วก็เอามาช่วยในเรื่องของฝ้าเยอะมาก แล้วก็ได้ผลดีด้วยหลังใช้ไปประมาณ แปด สัปดาห์ พบว่าความเข้มของฝ้าเนี่ยจางลงเมื่อเปรียบเทียบก่อนก่อนใช้เลยทุกคน โดยปกติแล้ว Active Ingredient ที่เราบอกเนี่ยจะเจอใน Skincare ที่ราคา หนึ่งพัน up ขึ้นไปหมดเลย แต่ว่าถ้าเราอยากหา Skincare ที่มันถูกๆต่ำกว่า ห้าร้อย เนี่ย ก็คือจะเจอในแบรนด์ Nivea ใน Line Luminous หกสามศูนย์ ก็คือตัวนี้ทุกคนคือ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear Deep Spot Treatment ตัวนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับในการแต้มเฉพาะจุดบริเวณที่มีรอยฝ้าเท่านั้น หลอดเล็กๆแบบนี้ราคาต่ำกว่า ห้าร้อยนะทุกคน แล้วก็คิดว่าหลอดเล็กๆแบบนี้ใช้ได้แป๊บเดียวคือใช้ได้นานมาก คือเขาเนี่ยมี active ingredient ก็คือตัว Microluminous หกสามศูนย์ ที่มันจะช่วยไปยับยั้งเม็ดสี โดยมันจะยับยั้งตัว Tyrosinase enzyme ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สร้างเม็ดสีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวนี้ใช้แต้มเฉพาะจุดบริเวณที่มีฝ้าแล้วก็จุดด่างดำได้เลย แล้วก็ตัวนี้มันสามารถแทรกเข้าไปใน skincare routine ของทุกคนได้ เพราะว่าเนื้อของเขาเบามาก แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่าย เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะทุกคน ตัวหลอดเนี่ยก็เป็นเหมือนหลอดที่แบบพกพาง่ายเล็กๆ แล้วก็ใช้บีบแล้วก็แต้มเฉพาะจุดที่มีฝ้าแล้วก็รอยดำนะ นี่บีบแบบนี้เลย คือเนื้อเขาอ่ะไม่ต้องบีบเยอะเลยนะ บีบบางๆ ทาบางๆ มันก็ได้ผลแล้ว แล้วก็เกลี่ย คือ texture เนี่ยจะเป็นเนื้อครีมแบบเบาๆ มากๆเลย แล้วเกลี่ยเนี่ยก็กลืนไปกับผิว ไม่ทิ้งความมันไม่เหนอะหนะกับผิวเลย ดังนั้นเราบอกเลยว่ามันสามารถแทรกใน skincare routine ของทุกคนได้ ซึ่งเจ้าตัว Microluminous หกสามศูนย์ เนี่ยเป็นสารเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Nivea เท่านั้น เขาได้เอาไปใช้ในอาสาสมัครที่เป็นผู้หญิงทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนที่มีช่วงอายุ สี่สิบถึงหกสิบห้า ปีที่มีจุดด่างดำแล้วก็มีฝ้านะทุกคนเอาไปใช้ ทดลองใช้ในช่วงเดือนตุลาคมปี หกสิบเอ็ด ถึงมกราคมปี หกสิบสอง นะทุกคนก็คือประมาณ สี่ สัปดาห์ขึ้นไป โดยทดสอบที่สถาบัน Spin Control Asia นะทุกคน ผลปรากฏว่าผลหลังใช้เนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าเนี่ยดูจางลงหลังใช้ไปประมาณ สี่ สัปดาห์นั่นเองก็เป็นอะไรที่มีการทดสอบทั้งตัวสารเอง แล้วก็มีการทดสอบทั้ง formula ที่ทำมาเสร็จเรียบร้อยเลยว่ามันสามารถช่วยในการลดเลือนเม็ดสีจากพวกจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าได้นั่นเองหลังใช้ไปประมาณ สี่ สัปดาห์เลยถ้าใครอยากหา Active Ingredient เนี่ยที่เอามาช่วยในการเสริมฤทธิ์ในการลดการสร้างเม็ดสีกับตัว Microluminous หกสามศูนย์ เนี่ยทุกคนสามารถใช้ตัววิตามินซีหรือว่า L-ascorbic acid วิตามิน บี สาม หรือว่า Niacinamide Kojic acid อะไรแบบนี้สามารถเข้ามาใช้ร่วมกันเพื่อช่วยส่งเสริมผลในการลดการสร้างเม็ดสีได้เลย คือตัวเนี้ย Microluminous หกสามศูนย์ เนี่ยสามารถใช้กับตัวไหนก็ได้เออดังนั้นเนี่ยถ้าใครมี Skincare ที่เป็น whitening อยู่แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้เข้าไปเสริมได้นั่นเองก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนเป็นฝ้านะทุกคนก็คือการใช้กันแดด คือคลิปเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราพูดเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้ว คนที่เป็นฝ้าหรือว่ามีจุดด่างดำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้กันแดด เพราะว่าฝ้ากับจุดด่างดำเนี่ยมันไม่มีทางหายไปตลอดทุกคนมันเป็นภาวะที่ไม่หายขาดเมื่อใดที่เรามีการกระตุ้นจากแสงแดดฝ้าพวกนี้พร้อมที่จะกำเริบเสิร์ฟสารกลับมาได้ตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ protection prevention ก็คือการใช้ sunscreen หรือว่ากันแดดนั่นเอง แล้วถ้าใครชอบ active ingredient ตัว Microluminous หกสามศูนย์ นะทุกคนเขาก็มีกันแดดด้วย นั่นก็คือตัว Nivea Luminous Spot Clear เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกตัวนี้ ตัวนี้เป็น Oil Control ด้วยนะ ใครที่หน้ามันเนี่ยสามารถใช้ได้เลยก็คือตัวนี้ก็เป็นกันแดดที่มีตัว Microluminous หกสามศูนย์ ถ้าเอามาใช้คู่กับตัว Spot Clear เมื่อกี้ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สารกันแดดของน้องกันแดดตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Chemical Sunscreen มันสามารถครอบคลุมทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูข้างๆนะว่าสารกันแดดมีอะไรบ้างก็คือเยอะมาก ส่วน texture ของน้องคนนี้ก็คือจะเป็นเนื้อครีมเบามากก็คือด้วยความที่เป็น Chemical Sunscreen นะทุกคน ทาไปแล้วก็จะซึมไปกับผิวเลยเกลี่ยง่ายมาก ไม่ทำให้ผิววอกแล้วก็ขาว และนอกจากนั้นเนี่ยมันยังลดความมันบนใบหน้าก็คือ finishing ของมันหลังทาเนี่ยจะให้ความ matte นิดนึงเลยก็คือใครที่หน้ามันสามารถใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญแบบที่บอกไปคือเขามี Microluminous หกสามศูนย์ ในนี้ด้วย หวังผลทั้งกันแดดได้แล้วก็ช่วยในการลดเม็ดสีได้ ก็คือใช้สองคนนี้ควบคู่กันก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพได้มากขึ้นเลย แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่สำคัญมากๆนะทุกคนถึงเรา work from home อยู่ที่ในร่มหรือว่าอยู่ในห้องเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือการใช้กันแดดเหมือนเดิม เพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่ารังสี ยู วี เนี่ยมันมีทั้ง ยู วี บี แล้วก็ ยู วี เอ ซึ่ง ยู วี บี เนี่ยมันจะถูกบล็อกด้วยกระจก ดังนั้น ยู วี บี จะเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าตัว ยู วี เอ เนี่ยมันจะสามารถทะลุปุโป่งเข้ามาได้ แล้วตัว ยู วี เอ เนี่ยมันยังสามารถกระตุ้นในการสร้างเม็ดสีได้ด้วย ก็คือถ้าใครกลัวที่จะเป็นฝ้าหรือว่าอยาก prevention มากๆ ถึงเราอยู่ในร่ม work from home เราไม่เจอแดด กันแดดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องทาแบบสม่ำเสมอทุกวันเลย เอาง่ายๆนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทาอะไรสิ่งแรกที่เราคิดออกว่าเราจะทาเป็นอันดับแรกเนี่ยก็คือการใช้กันแดดนั่นเอง ข้อที่ ห้า เลยนอกจากการใช้สาร whitening การใช้กันแดดแล้วสิ่งที่ยังจำเป็นแล้วก็จะช่วยส่งเสริมผลในการรักษาเม็ดสีที่ผิดปกติก็คือการ exfoliate ผิวหรือว่าการผลัดเซลล์ผิวด้วยกลุ่ม alpha hydroxy acid หรือว่า เอ เอช เอ นั่นเอง อาจจะใช้ประมาณ สามถึงห้า วันต่ออาทิตย์ก็ได้ เพราะว่าการใช้กลุ่ม เอ เอช เอ เนี่ยมันจะช่วยผลัดขี้ไคลหรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกมา แล้วมันก็จะทำให้พวก active ingredient ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยซึมลงผิวง่ายขึ้น และนอกจากนั้นตัวการผลัดเซลล์ผิวด้วย เอ เอช เอ เนี่ยมันยังช่วยส่งเสริมฤทธิ์ในการลดเม็ดสีได้ด้วย คือมันจะไปส่งเสริมฤทธิ์กับพวก active ingredient ที่เป็น whitening อ่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยถ้าใครใช้มาทั้งหมดแล้วก็แนะนำว่าอาจจะเสริมกลุ่ม เอ เอช เอ เข้าไปในการผลัดเซลล์ผิวด้วย ก็คือถ้าใครผิวแพ้ง่ายไม่ต้องทำบ่อยนะทำประมาณอาจจะ สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ก็ได้ ส่วนถ้าใครผิวแข็งแรงหน่อยก็อาจจะเพิ่มเป็น สามถึงห้า วันต่ออาทิตย์ก็ได้ และนี่ก็เป็น ห้า ข้อสำหรับใครที่มีฝ้าแล้วก็จุดด่างดำแล้วก็อยากหาความรู้แล้วก็ทริคในการรักษาฝ้าให้ได้ผลแล้วก็แบบประหยัดวันนี้เราก็รวบรวมมาให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วทั้งหมด ห้า ข้อหวังว่าทั้ง ห้า ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะ ส่วนใครที่สนใจตัว Nivea Luminous Deep Spot Clear เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันเท่านั้นนะทุกคนย้ำอีกรอบ หาซื้อได้ที่วัตสันเท่านั้นในราคา สามร้อยหกสิบเก้า บาท ซึ่งตอนนี้ทาง Nivea เขามีกิจกรรมท้าลดเลือนฝ้านะทุกคนสามารถ add ไลน์ไปได้เลยก็คือ at เอ็น หก สาม ศูนย์ ซึ่งเขาจะมีกิจกรรมที่ท้าให้ทุกคนเนี่ยมาลดเลือนฝ้าแล้วก็รับสิทธิพิเศษอีกมากมาย ถ้าใครสนใจที่จะเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ทุกคน add เข้าไปตรงนี้เลยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะในการเลือก Active Ingredient หรือว่า Skin Care ที่จะเอามาใช้รักษาฝ้าแล้วก็จุดด่างดำให้ประหยัดแล้วก็คุ้มค่าแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง EB.Bahboh ด้วยนะทุกคน ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย